มินิยิงไฟใส่มัน
ได้ไหม
ชุบก่อนชุบก่อนมินิไม่เห็นไงมินิไม่
<laughs>
เอเคหายเหลือแต่
แน่ใจว่าชั้นไหน
เอ็มพี ไฟว์
มันมันอยู่บนบ้านนะ เอ็ม ทู อยู่บนบ้านนะอยู่ชั้นพีคนะระวังนะ
เดี๋ยวบล็อกมันเลย
ในบ้านไม่ปลอดภัยนะ
ผมวิ่งก่อนได้ทีโฟสามสิบเอ็ดลูก
เออ
มาอีกแล้วตกใจอีกแล้ว
เออเดี๋ยวยามันก็หมดมินี่ เคาะไปเรื่อย
เฮ้ย เหล็กไม่มีเลยเหรอ
ๆมีบ้านเรา
ซีโฟสามสิบเอ็ดลูก
ไม่จะได้ไล่บล็อกบ้านมันไงตอนเนี้ย
มีเคไหมมีเคไหม โอ้ยเราเน้นผมตายอีกแล้ว ผมจะเก็บของที่ตายอีกแล้ว
มึงตายตรงไหนวะไอ้เดี๋ยวไอ้แหนม
ผมตายตรงที่พี่ยืนชื้นอยู่เมื่อกี้
โดนไหมไฟโดนชั้นนั้นดีไหม
โอ้โหรูหินเสียสแต็กสี่แสนด้วยเหรอ ปาทู
นี่ไงกูเจอระบบไฟแล้วกูปิดป้อมปืนทุกป้อมแล้ว
เมื่อไหร่ยามจะหมดมาโผล่หัวมา
พี่ผมจะไปเอาไอ้ตัวขวาแล้วพี่
มันโดนป้อมป้อมข้างบน
บนหัว
มันมันโดน
พี่ตรง
ผมไปเอาไอ้ตัว
ลูกไฟมัน
นี้บนหัว
ขวาให้
หายไปแล้ว
ใครตัวขาวบนหัววะไอ้ล็อกเหรอ
ใช่
ไปเล่นในบ้านเลยผมไปเก็บไอ้ตัวขวาก่อน
นะได้แล้วฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
แม่งก็แบบอยู่ตรงนี้ก็
เอ้กูจออีกเออ
โอ้ยแหนมกูเกือบยิง
ตาย
เป็นไงเป็นไงมันแหลกยังมันแหลกยัง
แล้วไอ้แหนม
ไอ้ชุดด้านซ้ายหายไปแล้วเว้ย
ตายไปแล้วพี่
ใช่เหรอ
โดนผมยิงไปแล้ว
ไอ้ล็อกไปรูดมันเหรอ
ยังเนี่ย
ใช่
ไอพี่วันนี้ผมมีเหล็กเอาป่ะพี่
ไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้แล้ว
ทำประตูใส่เลยแหนมทำประตูใส่
เดี๋ยวเพิ่งผมผมจัดระเบียบบ้านยังไม่ถูกอ่ะผมเพิ่งเข้ามาไปแกผมยังงงอยู่
มันตายไหมมันตายไหม
มันมีบันไดป่ะผมจะขึ้นไปชั้นโค้งนะ
เข้าหัวเข้าหัว
มึงเจอบอบักฮามึงไอ พี ดับเบิลยู เอ็น ดี
เฮ้ยมันโดนหมูกัด <laughs> มันโดนหมูกัดมันโดนหมูกัด
ได้ละ มันก็ยามาเยอะนะ
ไอ
ใครโดดลงมา
นี่ไม่ใช่มันมีนี่
มันโดนมันโดนมันโดน
ตัวเปล่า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 วิ่งเข้าบ้านตัวเปล่าวิ่งเข้าบ้าน
ตกเล็กตกเล็กนี่ตกเล็กนี่ตกเล็ก
เอาเอา
เอานั่นใครอ่ะ
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์เก็บนี่ไหนพี่นนท์
มีคนวิ่งเข้าข้างบ้านหลังบ้านชุดเต็มเลยชุดเต็ม
เดี๋ยวเห็นเห็นแล้ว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 
แหมกับเพื่อนนี่แม่น
โดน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 มันโดนมันโดนลูกไฟ
ตามคอนเซปต์เลย
มันโดนลูกไฟมันโดนลูกไฟ
มันจะของ โดนผมโดน
ผมเข้าหลังให้มา
ยิงเพื่อนนี่แม่นตามคอนเซปต์เลยอะ
มันหาย มันแอบไปแล้วมันแอบไปแล้ว
มันเอาของหนีนี่
กำแพงไม้
เฮ้ยมัน ชุดไก่กาหมาแมวโบ๊ะเดียวล่วง
กำแพงไม้นะคะ
มันเกิดมาจากตรงนี้ป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเอาของหนีมันเอาของหนี
กำแพงไม้กำแพงไม้ เอ่อซอกเล็กมาเช็คกำแพงไม้หน่อยหน้าซอกเล็กไปอ่ะ
เอ้าปิงเหรอ
เฮ้ยมีตัวเปล่าวิ่งเข้าหลังบ้านตัวเปล่าวิ่งเข้าหลังบ้าน
แคน โอ ซี แอล
ตายตายเอาไปไม้ตาย
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วกำแพงไม้ล้ม
มาคนละแคนกันนะ
ตัวเปล่าวิ่งเข้าหลังบ้านตัวเปล่าวิ่งเข้าหลังบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวเปล่าไปแล้วฮะ
ฮะข้างบนข้างบนโดนไฟ
ไปผมไปผมไปผมยก
เอาเหรอ มันเปิดประตูออกมาแล้วประตูใคร
แตกไปสิกระเทยไอ้
เออด่ามันด่ามัน
มันมีหลังละหลังบ้านตียิงนะ เคลียร์หลังบ้านไง
กำแพงไม้เคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
อืมเอาผมเจอเตรียมแล้วโดมซัดโดมเคลียร์เตรียมก่อน
ยังยังครับมัน
กำแพงไม้มีมาใหม่ตัวหนึ่งอะเห็นเก็บของอยู่นะ
มาช่วยพี่เคลียร์หลังบ้านหน่อยดิ
เดี๋ยว
หอใคร
ได้
เฮ้ยมีฮอบินมานะ
หอใคร
มีฮอจะทิ่ม หอเซิร์ฟด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ของคน
ไม่ใช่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 ผมจะเคลียร์เตียงก่อนแป๊บนึง
กำแพงไม้ไม่โผล่มาเลย อันนี้กำแพงไม้กำแพงไม้
ได้เหล็กบ้านมันบ้างปะเนี่ยเจมส์
ล็อกล็อกกำแพงไม้หน่อยทำวิ่งชาร์จบอกเลยนะ ดูนะดูนะทำวิ่งชาร์จบอกนะจะยิงบอลมันไอ้ใครใครมาเข้าชาร์จดิ
โดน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 
ผมผมชาติไหนก็แพงไหนก็แพงหน้าใช่ไหม
กำแพงไม้ใกล้
โอ้ยได้เหล็กเหล็กไฮลูกไฟ
ล็อกไล่ล็อกไล่เลยล็อก เก็บล็อกล็อกเก็บเก็บเก็บสวย
ตายตายตาย นี่โผล่ขามาก็ยิงชั่วโมงเนี้ย
แค่อะไร โอ ซี แอล หยีขี้เจียกจริงเลยไม่น่ารักเลยลูก
บันไดไหม
ไปดักรอดิเดี๋ยวมันจะขนของออกแต่มันน่าจะขนออกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันน่าจะติดไอเนี้ยลูกซองอ่ะ
ป้อมปืนตัวเองไง
ตาย
ตายตายเฮ้ยผมได้คิวอ่ะ
หีพี่ยิงโดนก่อนอ่ะ
เฮ้ยผมเข้าหัว
ใครแปดซีโฟอ่ะ
มันหรือเปล่า
พี่พี่พี่แปะขึ้นตามไปดูเรื่อยๆเพราะมันเอาของไว้เกือบทุกชั้นอ่ะใช่ป่ะบ้านเนี้ย
เออหาย ใช่ ใช่ เอ็ม สอง มันน่าอยู่ชั้นบน
ชั้นชั้นพีกอ่ะ
เอ็มสองอยู่ในพี่สองก็บอก
เอากลับเอาไอ้สองใส่แคมป์ก่อนนะพ่อเดี๋ยวไอ้นี่
เอากลับก่อน
ไอ้พี่มันมันเป็นไปไม่ได้พี่ดิมันจะมีแค่นั้น
ไอ้สองขอขอไอ้สองมาก่อนเดี๋ยวเอาไปเก็บแคมป์ว่าเราต้องไปเลทไอ้นี่
มีอะไรป่ะ
เนี่ย
ต่อ
ยัง
ผมได้เหล็กมาเอาโรนินเอาเหล็กไปโรนินเอาเหล็กไปไปไว้ไปติดตัวเลยอะเพื่อจะ
ยังต่ำสาม
กูเต็มแล้วกูเต็มกูเต็ม
บล็อกตรงไหน
อี
แต่น้ำไม่ติด
เพราะว่า เพราะว่าวันนี้มันยิงยิงยิงโชว์เราสองแล้วก็ได้ไปอีกหนึ่งกระบอกก็เป็นสาม
มี มีใครเก็บเก็บศพผมหลังบ้านแล้วเหรอมีบ้องบ้องอ่ะ
ไม่มีใครเก็บอ่ะ
อ๋อมันวิ่งเข้าบ้านโดนพี่ลูกบ้องอัด
ไม่รู้อ่ะ
มีลูกบ้องอยู่เก้าลูก
เออนั่นแหละของ
นี่เก็บของก่อน
โอ้ยได้สอยกระบอกหนึ่ง
ไป
อยู่ในศพมัน
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
มามาเอาเข้าบ้านกันเข้าบ้าน
เป็นไงอะโดนร้องร้องกูแถบอีกแล้วอ่ะ <laughs> ทำไมวะกูยิงแถบแล้วกูผิดเลย
เราเรียกเอ็มสองเข้าบ้านยังอ่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเอ็มสองก็บอกนึง
โอเคโอเค ได้เอ็มสองกี่ทั้งทั้งหมดสี่อ่ะได้สี่อ่ะ
โอ้ มินิ วางปืนได้เพียบเลยอะ
อะไร
เฮ้ยตัวเปล่า
อะไรนะ
มีตัวเปล่าวิ่งไปหลังกำแพง
วันนี้ทำระบบไฟให้
ไป
ตัวเปล่าตัวเปล่าหลังกำแพงเก็บเซตเล่นนะ
ป้อมปืนเหรอ
โอ้เดือด
มีปืน
ของทำ
เกินเมื่อกี้ไม่ได้อ่านแชทเลยทุกคนอย่าโกรธผมเด้อไม่ได้อ่านแชทเมื่อกี้เลยสวัสดีครับ ตอนนี้เริ่มคุยได้แล้วครับสถานการณ์เริ่มเบาบางแล้วเริ่มคุยได้แล้วนะฮะ แล้วก็อีกสักครู่เดี๋ยวมีวอลใหญ่กว่านี้อีกนะไอ้กู๊ดกายเดี๋ยวดูกู๊ดกายออนกี่ตัวเนี่ย กู๊ดกาย กู๊ดกายออนหนึ่งตัวอยู่ไอ้นาเกจิหกเก้าเจอนักนักแน่แหละคืนนี้
กัน
ตายผม
มีเบอร์รี่เหรอ
ซัดล่วงไปหลายรอบแล้ว
เข้าหัวเดนโป๊เดียวกันก็ตาย
เอาเบอร์รี่กลับบ้านด้วยนะ มีเยอะไหม
เฮ้ยเสียงมันเปิดประตูเสียงมันเปิดประตู
มันกินเบอร์รี่ม่วงกันอะโอ้โห
พวกวีพี
เสียงเปิด
ใช่ไหมล่ะ
ระวังเสียงมันเปิดประตูเสียงมันเปิดประตูนะ
ใช่
เอาเก็บกลับบ้านด้วยเบอร์รี่อ่ะ
ใช่
มีปืนเด้อ
ของดี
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 มันเปิดเสียงมันเปิดประตูนะระวังนะ
อ้าวเบอร์รี่ม่วงไง
ของดี
อ๋อมันอยู่นี่ไอ้จ่าล็อกมันอยู่นี่นี่
ของ
กันเนี่ย
เพื่อนเราอยู่ในบ้านทั้งหมดเลยไหม
เคลียร์ละ
ตายซะ มันไม่รู้เสียแล้วว่าเราถอดกระจกออกได้
นี่ เอ้ยพิมพ์คุยกับมาดินัตตี้ดินัตตี้ดิ
บอกทีมถาม Are you okay
มันมันเรียกให้เราไปเลทไม่ใช่เหรอ
จีจีแล้วนี่มันจีจีนี่นัตตี้จีจีนี่
แล้วก็
ถามมาแล้วถามมาแล้วนัตตี้
รอง
are you okay อ่ะนะ ถามแล้วถามแล้ว เดี๋ยวก็ร้องอีกไม่ใช่มันออกเกมไปแล้วบอี
เดี๋ยวก็รองอ ก
สักพักแอดมินไล่เราออก
อ้าวออฟไลน์หมดแล้วออฟไลน์หมดแล้วทุกคนไอ้นัตตี้ออฟไลน์หมดแล้วปรบมือ
จาก แอดมินแล้ว
เดี๋ยวก็รอง
อ่าอ่าอ่า
ปากแซบเรียบร้อย
ได้ของเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะ
เยอะครับเยอะ
ไม่ร้อนนอนไม่ได
แม่งอย่างแซบมัน
้
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
แซบ
ค่าเอ็ม
ก็บอก
เราต้อง
ร้อย
แล้วเรา
เราไป
ของแท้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 
ไปนู่นเลยไปบ้านนู่นเลย
ไปแล้ว ได้เลยเรามี เอ็ม สอง เยอะตอนเนี้ย
เอฟ สองได้มาจากบ้านมันสี่กระบอกอะเหลือๆเลยเนี้ย
แซบจากชาวบ้านชาวช่อง
เราจะส่งมันเข้านอน
ยี
มันแซบมันแซบ
เร็วเราบอกแล้ว
กูบอกแล้วอย่าให้กูได้ใจ เอ็ม สอง เดี๋ยวร้องกูแถบอีก
ท้าให้เขามาเรทสักครู่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงออฟไลน์อย่างนี้ก็ไม่เอา
ไม่อีกอีกบ้านหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยได้ต่อยกระบอกหนึ่งแล้วตรงนี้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 ลูกบอกที่บ้านลูกด้วย
อีกบ้านหนึ่งเราเราไปทำฐานตอน
ตรงนี้
โอ้ที่จริงมันตายไม่ได้เก็บ
มืดๆไหม
ได้ได้ได้
เราจะได้ set home กันทัน
ไม่บ้านนั้นต้องไปบึ้มบิวมันทิ้งอะมินิบิวอ้อมเกาะแล้วแต่เป็นบิวปูนเราได้อยู่
อืมมัน
บ้านแกอ๋อ
ไอ้
มันมันไม่มีตัวตรงตรงไหนบอดเลยใช่ไหม
บ้านไอ้กูดกาย ไม่มีจุดบอดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบึ้มบิวทิ้งไปไรเดี๋ยวบึ้มแม่งทั้งเกาะอะ
ไม่มีเลย แล้วปัญหาต้องโคบดีๆอ่ะต้อง
เดี๋ยวเขาจัดการเองเดี๋ยว
ต้องยิงให้
เรามีเอ็มสองกันหลายกระบอกแล้วน่าจะโอเค
เขาจัดการเองคุณคอยไปบึ้มอย่างเดียวพอ เดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องห่วง
เพราะว่าบ้านบ้าน
อ่ะโค้ดดี
ผมรู
ไอ้บ้านของ
จ้างเซอร์เล็กแล้ว
้
เลยอ่ะ
เก็บกระสุนไว้ด้วยนะ
อุ้ย บ้านนี้เอ็มสองเยอะว่ะคุ้มค่าเลย
ขนของกลับบ้านแล้ว
พี่เข้าตายแล้วขนของกลับบ้านเลยพี่
ผมวิ่งเก็บแต่ jackhammer ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
และกันฟาร์ม
สั่นไปแล้วมือเนี่ยคุณแล่ต่อไหมพี่
ขอบคุณดาวด้วยครับพี่พี่ตุลาทองสำลีขอบคุณมากครับ
อยากฟาร์ม แต่ของมันก็แบบไม่ได้หวือหวาอือฮาอื้ออะไร
ดี
มันมันห้าร้อยห้าสิบห้าบวก
มันมันนะอย่างนี้ต้องจัดอีกเดี๋ยวอีกสักครู่ไปจัดไอ้กุ๊ดกายต่อไอ้กุ๊ดกายนี่ต้องโดนถอนฐานทิ้งจริงๆผมบอกเลยมันเนี่ย ไอ้กุ๊ดกายมันต้องโดนถอนฐานทิ้งนะครับ
อยู่ปะล่ะ
โอ้
ขอบคุณด้วยครับผมพี่ตุลาคุณห้าสิบดาวครับขอบคุณอีกห้าสิบดาวจากคุณสุวนันท์นะครับครับกดดาวอีกแล้วรอบสองแล้วขอบคุณสุวนันท์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับเจมเจลมากอีกก้ามอกขนาด
อาการที่หกเก้าดิ
หกเก้าเฝ้าบ้านไง
ไอ้นี่แหละไอ้นาเกโยก้าไอ้แหละมันออนเยอะที่สุดเลยวิบเซียมก็ออนเยอะที่สุด
เด็กเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเด็กเข้าบ้าน
เหมือนมินิไง
แก๊งอื่น ชื่อคนอื่นไม่ออนเลยอ่ะมีแต่ชื่อมันออนอยู่คนเดียว
เมื่อคืนไปที่ออนไม่มีใครมายุ่งบ้านเราเลยนะ อีสามันก็ไม่มา
ไอ
มินี้เราถอดป้อม
เรือ
มันมาเก้าประมาณเก้าโมงเช้าอะไรพวกเนี้ย
ปืนบ้านนี้ไปติดบ้านแคมป์ดีไหม
ได้
ผมว่ามันจะดีกว่าครับ
ไอเรือดำน้ำสองที่นั่งอ่ะอย่าให้ลุงเห็นนะแต่แกซื้อ
เฮ้
ใครโดนยิงหรือเปล่า
ใครยิงอ่ะ
อยู่หลังกำแพงไม้
ที่เดิมใช่ไหม
เนี่ยเซ็ตเยอะเนี่ยมาเก็บเซ็ตไปเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ไม่มีล้อ
ชอบ
ไม่มีเล่นอีก
ชอบเก็บ jackhammer มากกว่า
แต่ก็ล็อกแบบไอ้ล็อกเมื่อกี้อีก
กำแพงไม้ตายยัง
ยังยังยัง
ที่เดิมใช่ไหมไม้เดิมปะ
ที่บ้านน้ำยาฟาร์มเหลือปะ
ยังไม่ตายนะโดนไปสองเม็ดเอง
นี่ <laughs> อีอยากไปฟาร์มอีอีจอเหล่
แต่ตั้งไหน
โอ้ยอยู่ดีๆก็วูบ
อยู่ดีๆก็วูบ
อุ้ย jackhammer เราต้องเก็บแล้ว
จะลม
อะไม่ได้มีเลือดเลยอะ
ปืนเซ็ตก็ไม่เก็บไปให้
ตัวเต็มใจรอก
นี่บูลลี่
ช็อกโกแลต
มึงด่าเจ๊ใช่ไหม
ดัดตุ๊กตา
อ่า
เป็นไงล่ะเจอ เจอการเตาะยิง
อีสา น
มึงด่าตุ๊กตาใช่ไหม
ร้อง
ด่าเจ
เอ้ ดีเลยบ้านเขาแตกแล้วอารมณ์ดี เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไอ้กูดกายมันออนแปลกกระโรกยังหมาอีก เดี๋ยวกระโรก
มีเข้มกว่านี้ป่ะพี่
เฮ้ยผมผมพูดผมพูดงี้นะกูกาไม่เข้มเท่าไอ้คนชื่อจิมในบ้านนัตตี้นะ ไอ้ตัวชื่อจิมเนี่ย
มันมีเยอะมันก็ช่วยกันได้ไง
ไอ้ตัวเสื้อมวยจิมเนี่ยมันรู้ดีเลยพี่จะบอกเลย
เออมันรู้ดีมาก
แบบพอเราวิ่งปุ๊บมันสแลปมายิงปุ๊บปุ๊บเลยแล้วก็หนีเฉยเลยอะไรก็ไม่รู้
จังจังหวะจังหวะจังหวะที่มันอยู่มุมเนี่ยตัวเล็ก ซ้ายบ้านใช่ปะ
ไอตัวบีกับไอตัวไอตัวจิมกับตัวบีไอ บี แอล แอล เยอะๆอะ
บิว มันซื้อบิว
เบล
จิมเนี่ยสุดแล้วไอ้สองตัวนั้นไอ้สองตัว
บิล
เอลเยอะป่ะล่ะ
นั้นไม่มีอะไรเลย ยิงล่วงไปพอ
เอลเยอะเปล่า
เก่งเก่งไม่เก่งสะบัดสะบัดมายิงไอ้ยิงไอ้ล็อกเสร็จสะบัดมายิงพี่ปรึ๊บปรึ๊บ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ตายคู่ แบบ double kill แบบว่า
ซาบะ
เนี่ยฉันบอกให้มันเยอะ
ซาบะเนี่ยมันเป็นปลาปะ
นั่นซาบะเอ๊ะ
มันไม่มีมันเข้าไม่ได้
ไหนครับศพข้างรถ
ปล่อยเลยก็ได้พี่แค่นี้ก็ได้
เนี่ยงูหลามไพทอนตัวเล็กไพทอน
ใครเขาขี่อะไรดิ ไหนศพข้างรถ
ตัวเล็กนี่ เอาไปแหกตาดูซะ มันเป็นงูสวยงามด้วยเป็นงูเป็นงูแบบสีสวยๆที่เขานิยมเลี้ยงกันอ่ะ เห็นไหมเห็นยัง
ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อไอ้งูนี่นะ
ลำบัง
เออเขาเรียกว่างูไพทอน
อืม
ลำพังบนหัวก็เยอะแล้ว
หน้าเหมือนไอ้ร็อกเลย
ไว้ล็อก งูไปใช่แล้วมึงมึงเอาเอารูปมาหลอกพี่แล้วก็หลอกทำให้พี่ดูโง่ไว้ไหนล็อกอะ
เออ ว่าไปเจ็บงูได้ไงวะ
ไปเลยอ่ะ
ใช่ ไป
ถ่านหมด
ขนของเดี๋ยวเราไประเบิดอ่า building block บ้านไอ้หมอนั่นทิ้ง พี่แต่งตัว
เดี๋ยวผมไปไถบ้าน
พี่แต่งตัวเหมือนนักร้องคาราโอเกะเลยว่ะขอพวกมาไล่หน่อยด้วยค่ะไอ้ไอ้ขอมารับหน่อยค่ะ
อันนี้
โอ้แล้วพี่ติด raid box อีกแล้ว สิบนาที
หมดแล้ว
เก้านาที
ขึ้นไปถอดป้อมปืน
มาครับเก็บของกลับบ้านครับทุกคนมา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  คนคนละลอกก็หมดแล้วมั้งนี่
เฮ้ย
ไม่น่าหมดนะ
สู้อะแต่ยังสู้อะ โอ้ยโอ้ยอ่า
ลักกี้เก็บของกลับบ้านเร็ว
อ่าเรียบร้อยยิงเล่นร้อยเราไม่ชอบยิงเล่นนะพี่เจมส์
เก็บของกลับบ้านฆ่าตัวตายแล้วเก็บของกลับบ้านพี่ติดรีดอีกรอบนึงแล้วพี่ต้องรอคุณดาวก่อนไม่แนวออกมาฆ่าตัวตายกลับบ้านเร็วเก็บของกลับบ้าน
ไม่มีอะไรแล้วเนาะเพราะนั้น
ไม่มีอะไรแล้วพี่หมดแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ฉันไม่มีอะไรจะ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากใจ
ตึนตึน
คุยกับเธอ
เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าเยี่ยตู
ตู่
<laughs> เอ้ยไม่เกี่ยวเลย
โลนินโลนินนะเอฟกอบโก
ทวีสินชื่นใจครับทวีสินชื่นใจ
เอฟกอบโก
อีแต่ก่อนไอ้เราก็บอกทวีสินชัยโยจะกับใครก็ไม่รู้ไปโดน โดนแบกฟรีแล้วมั้งไอ้หมอนั่น อ่ะเร็วรอกลับบ้านเดี๋ยวผมรอดีคุณดาวก่อน สวัสดีครับวรกาย อ๋องูสวยงามงูไพทอนโอเคโอเค
เบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้
ไม่รู้
ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอและฉัน
เออผมไปถ่ายทานบ้านนู้นมาละ
แค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกิน
แต่แล้วเวลาผ่านไป
นะ
รักของแนมก็จางหาย
อยากเล่นด้วย
กลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดน
เออซกซกเล็ก เดี๋ยว
อะไรพี่
สะกด
เดี๋ยวผมให้ลูกเล่นนะซกเล็กคุยกับลูกผมด้วยนะ
ได้ สบายเอาเลยมานั่งเอามานั่งนี่ผมอยากคุยกับลูกพี่อยากรู้ลูกพี่จะไอคิวสูงไหมไหม ตอนนี้นึงเอาลูกมา
พ่อชื่ออะไร
ไอเจ๊กแม่
เออใกล้เคียง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดว่าชื่อพ่อคนทำไงเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวพูดพ่อชื่ออะไรพ่อทำงานอะไรไปนี
เฮ้ย โลกเลยนะพี่นนท์โลกเลยอะ
<laughs> พี่นนท์
โลกเลย
ออกไปไม่ถูกแล้วโลกแล้วนะโลกโลกหมดแล้วเนี่ย
มึงลูกใคร
มึงลูกใครว่าแล้วตอนเมียท้องไปรษณีย์มาส่งบ่อยเหลือเกิน
แน่